คุณผู้ชมว่าจะได้ปะเตรียมมาทั้งหมด 240 reroll ว่าจะได้ปะ unique วันนี้ว่าได้ปะ แบบขอแบบคลิกคลิกเดียว 10 คลิกออกเลยปะตื่นเต้นว่ะ sniper ว่ะเฮ้ย โอเคครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอ้แบงค์แท้และตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Anime Adventure นะครับ ซึ่งในคลิปนี้คุณผู้ชมครับ ผมก็จะมาสุ่ม reroll ครับ ตามหา buff unique นั่นเองคุณผู้ชมครับ สาเหตุที่ผมมาสุ่มในคลิปนี้ใช่ไหมนี่เลยคุณผู้ชมครับ มันเขียนว่าอีก 2 วันนะครับ อีเวนต์ holiday หรือว่า คริสต์มาสจะหมดนะครับ ก็แปลว่าประมาณอีก 2 วันเขาจะอัปเดต patch ใหม่นะครับ อัปเดต 20 นะคุณผู้ชม อันนี้เป็น 19.5 นะครับ Ddeed Shop ขายไก่เพชรราคาถูก map Anime Adventure map animedefender และ map Anime Vanguards รับกด game pass rate ถูกทั้ง 3 map บริการเติม Robux แท้ rate ดี มีแจกโค้ดด้วยนะ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย บล็อก TS ให้บริการ map Anime Vanguards มี ID ไก่เทพมากมายราคาถูกและ game pass ราคาสุดคุ้ม และไอเทมอีกมากมายในราคาที่ดีที่สุด พร้อมให้บริการแล้วทุกคนสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลย ก็มาสังเกตที่ reroll นะคุณผู้ชมเห็นปะมันจะมีจำกัดเวลานะครับ เห็นเขาว่ากันว่านะ มันจะเขียนว่า limited item นะฮะ this item is limited time แปลว่ามีเวลาจำกัดนะครับ ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่าเขาจะเอาออกในที่สุดอัปเดตนี้หรือเปล่าแต่ก็ต้องสุ่มครับคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดดองไว้สักเป็นพันเนาะแล้วมันหายขึ้นมาก็ร้องเป็นหมาแน่นอนครับ ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นะคุณผู้ชม ผมเล่นทั้งหมด 3 ID นะครับ ก็ตีไปผมจะมีเศษอยู่ที่ประมาณ 400 เนาะ4 32 ก็อยู่ที่ 1,200 เศษนะ แล้วก็เอา 1,200 ตั้งครับ 5 ครับ เพราะว่า 5 เศษมาเท่ากับ 1 คลิกใช่ไหมล่ะ เท่ากับผมจะมี reroll ทั้งหมด 240 คลิกนะคุณผู้ชมครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำสูตรสุ่มให้ได้ buff unique นะครับเพราะว่าในส่วนของเมื่อวานนี้ผมไอเซนแตกลั่นเปาไปแล้วครับเดี๋ยวมีสูตร buff unique เหมือนกันนะอย่างแรกครับให้คุณผู้ชมไปที่ Area แล้วก็ Evo ครับแล้วคุณผู้ชม ก็ไปที่เลือกตัวละครครับ easy เลยเอาสุ่มให้ใครดีวะสมมติลองเป็นเบจิต้าแล้วกันเห็นไหมแล้วคุณผู้ชมก็ใส่ฮะใส่เศษ reroll ของเรานะหรือว่า reroll นะ แล้วคุณผู้ชมก็ขั้นตอนถัดไปนะครับให้คุณผู้ชมแคปภาพครับเฮ้ยสูตรนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะแคปภาพครับจากนั้นไปที่ FB ฮะ ไปที่กลุ่มซื้อขาย FB นะฮะ Facebook ก็แหละจากนั้นให้ไปที่ Facebook ครับคุณผู้ชมก็เลือกกลุ่มที่คุณผู้ชมอยู่นะครับแล้วคุณผู้ชมก็โพสต์ภาพครับแล้วก็เขียนว่า unique แตกลั่นเปา unique แตกลั่นเปาฮะเฮ้ยสูตรนี้ใช้ได้จริงนะคุณผู้ชมแล้วก็โพสต์เลย unique แตกลั่นเปาครับตามกลุ่มที่คุณผู้ชมต้องการนะ โอเคผมก็โพสต์เรียบร้อยนะแต่ผมไม่ได้ขึ้นภาพนะครับหลังจากที่เราโพสต์ ในเฟซเสร็จใช่ไหมครับคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับหลังจากที่ เราไปโพสต์ unique แตกลั่นเปาใช่ไหม
ดีงับ
<laughs> บางคนก็จะมีแบบสุ่มเซิร์ฟส่วนตัวเซิร์ฟรวมนะครับ ก็แล้วแต่คนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีสูตรถัดไปครับคุณผู้ชมฮะ มาสุ่มด้านหลังครับ อันนี้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม ความเชื่อนะ ไม่สุ่มไม่ได้อย่ามาด่าผมนะ เป็นความเชื่อนะฮะ เข้าข้างหลังนะคุณผู้ชม ปึ๊บ มาสุ่มเลยฮะ ประเด็นนะคุณผู้ชมครับ ผมจะสุ่มให้ตัวอะไรดีอะไอเซนก็ยังไม่ได้อะเฮ้ย เดี๋ยวเผื่อไอเซนออกเดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะโอเคคุณผู้ชมครับ เดี๋ยว ID แรกนะครับ เดี๋ยวเราสุ่มเป็นในส่วนของเบจิต้ากับดาร์กเมดแล้วกัน ก็หลังจากที่เราตัดสินใจได้นะคุณผู้ชมครับ ก็มาสุ่มนะ เดี๋ยวเราใช้สูตรสุ่มข้างหลังกันก่อนนะฮะ โอเค จะได้ buff sniper จัง คุณผู้ชมว่าจะได้ปะ เตรียมมาทั้งหมด 240 reroll ว่าจะได้ปะ unique วันนี้ ว่าได้ปะ แบบขอแบบคลิกเดียว 10 คลิกออกได้ปะผมไม่กล้าสุ่มตัว
สปีดวากอนอยู่นี่คดีสุดครับ อย่าเถียงผอพึ่งมอม้า 555บวก
buff แล้วก็ตัวเงินครับ พูดตรงๆนะไม่กล้าสุ่มตัว
แอดแอล ได้แน่นอน
buff กับตัวเงิน
ได้แน่
ไม่กล้าสุ่มจริงๆ กลัวมันออกอะแล้วผิดหวังอะ ไม่ออกดีกว่า เดี๋ยวจัดไปคุณผู้ชม ตื่นเต้นว่ะ sniper ว่ะเฮ้ย เฮ้ย เอา
ออโต้คลิกเลย
ฮะ
ห่อโดนแบน
ฮะ
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอลองครับ เฮน เฮ้ยอิจฉาวะ ไปขายคืนทุนล่ะ
เฮ้ย
หี เวอร์ฮะ
แล้วคือสูตรผมได้จริง
เอาเอา โมครับ อันนี้ แบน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  ดวงกำลังมาดักเมดต่อ
โอ้ my god
517 โรบฟรุงตัวเดียว อังเปา อังเปา ผมเอาดวงมาให้เลย
เฮ้ยคือแบบ ยิ้มหวานเลยอะต้องออกเปลี่ยนเซิร์ฟปะ
หยอกหยอก มี2ตัว unique นั้น ก็จบเกมได้ทุกคอนเทนต์แล้วครับ
โลภโลภมากลาบไก่โอเคโอเคเดี๋ยวไปตัวเงินต่อโอเคครับ
ดาร์กเมด ตัวเงิน เงินเงิน
ผมฮาตรงโลภมากลาบไก่เนี่ย
บลูมา
โลภมากลาบไก่อ๋อดีนะตรงเงินมาใช้เทียหนึ่งนะดีเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัว damage ใช้ทีละ5โอเคน่าจะไม่ได้แล้ว golden ทรงนี้
ลงบลูมาคุ้มกว่า
เหมือนผมจะสุ่มแบบ reset ดวงประมาณนี้คุณผู้ชมครับ ไม่ได้เลย
Mythic ครับ ไม่เกี่ยวกับตัวเงิน
ฮะ Mythic ครับ อ๋อ Mythic ขึ้นไปทีละ5อ๋อ ถ้า Legend มันจะทีละ1โอเคครับ โอ้จบเลย อ่ะ กลับมากันต่อคุณผู้ชมครับ ID นี้สุ่มตัวไหนดี หรือว่าควรเอาโกคูกับเบจิต้าทุก ID ไปเลย
เบจิต้าเลยครับ
นะเพราะว่า
เบจิต้ากับโกคูเลยครับ
เรามีในส่วนของDark Mage แล้วไง Dark Mage เป็นตัวแบกสายเวทใช่ไหมล่ะเนาะแล้วก็ไปสุ่มโกคูเบจิต้าต่อ จะได้แบบแบ่ง2สายไปเลย เลือกตัวละครที่เราต้องการนะก็จะเป็นเบจิต้าแล้วกัน
อันนี้พี่สุ่มให้คนดูหรอ
สุ่มของผมเอง ผมเล่น3 ID มาผู้ชมครับ พร้อม
แอดออยเมกะ AFK Raid หรือ Story
Let's go ขอแบบ 10 คลิกแบบเมื่อกี้ป่ะ10 คลิกแบบ unique แตกอ่ะคนดูกรี๊ดแน่นอน <laughs> 10 คลิก unique แตกคนดูกรี๊ดแน่นอน เฮ้ยโอ้โหคุณผู้ชมเสี่ยวแวบเลยเมื่อกี้ เสี่ยวแวบเลย โอ้เมื่อกี้แบบ
แอดโชกุนไงครับอีก
เสียง
1,000 การันตี
เอฟเฟกต์มาเมื่อกี้แบบเตรียมกรี๊ดเลย โอ้เมื่อกี้แบบใจสั่นเลยฮะ
มันดองไว้ได้นานหรอครับเศษ
มันจะหมดแล้วอีก2วันในรีบประสุบนี่ฮะ
ดีครับ @mr.ohm ไปเบ
แล้วโกคูเซเลเชียลดีไหมเฮ้ย
เปลี่ยนเซิร์ฟเลย
เฮ้ย ผมฝันไปหรือเปล่าเนี่ย คนดู
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้บ้า
เฮ้ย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  บ้าละ เอาดี อีกแล้ววอวอเวอร์
เฮ้ย
เฮ้ย SD
นี่เป็นพี่แบงค์มือทองนี่หว่า
บวกบวกต่อ มา แตก เกินไป เวอร์ เฮ้ย อังเปาคูณ2นะ แบบนี้
เดี๋ยวอ่างเปาคูณ2 เดี๋ยว
โกคูต่อต่อ
เฮ้ย โอ้ my god แต่คุณผู้ชมมันคงไม่ได้2ตัวหรอก โอเคเห็นป่ะ พร้อม 3 ID เบยูนิค <laughs> เหมือนเดิมนะ Select yes เลือกบัฟที่เราต้องการครับผู้ชมครับ unique ครับ คลิก1คลิก2เฮ้ยผมได้อะไรอ่ะ เฮ้ย
ต้องเก็บบางละ 555
โคตรตึง rate 3ไกลโคตร โอเคเงียบ ไปโกคูต่อ ได้ไปแล้วไง อดีแรกไง
ผมว่าตัวนี้ดวงน่าจะหมดละ
อุ้ย อย่าพูดอย่างนั้นดิครับโอ้โหคนสุ่มในใจเสียเลย เฮ้ยหรือว่ามันจะไปอยู่ที่เบจิต อูดาเมจก็ไม่มาหรอเฮ้ยโอ้โห โอ้ทำไมไม่มาตัวทอง โอ้โห
หมดไวเท่ากับได้ไว
คุณผู้ชม คือคิวถัดไปจะ
รุ้งไม่มาเลย ID นี้
คิวถัดไปจะไป
โดนเดฟเนิร์ฟ
คิวถัดไปจะไป
ใช้ไม่ได้
บูม่าอยู่แล้วอะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมถัดไปจะไปบูม่าอยู่แล้วจะได้ทองอยู่แล้วอะ
damage บวก
แม่งมาออก Dark Mage ก่อน เอ้ย โอเคคุณผู้ชมครับเพื่อนๆสามารถนำสูตรผมไปลองใช้ได้นะครับถ้าไม่ได้อย่ามาด่าผมนะมันเป็นแค่แบบความเชื่อนะครับ แต่ผมลองก็มันใช้ได้จริงไงก็คือสูตร
นอนนับเงินชิลเรดิงี
แคปภาพครับแล้วไปโพสในเฟซครับแล้วก็เขียนว่า unique แตกลั่นเปาครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งครับก็มาสุ่มด้านหลังครับ ใช้ได้จริงนะคุณผู้ชมครับ ไปลองใช้กันดูนะใครใช้ได้ ได้ unique มาคอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชมครับ
เมื่อกี้ได้โกคุยูนิคเปล่าครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ได้อย่ามาด่าผมนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขสนุกไปกับผมนะคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ก็คนมันดวงดีอะครับคนที่ดวงไม่ดีก็พวกกระโปกอะครับ